สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับช่องอะไร
ช่องตี้ปุ้ยแฟมิลี่นะคะ
ตี้ปุ้ยแฟมิลี่
วันนี้เราจะไป
พักผ่อน
วันนี้ตรงกับวันที่
สัก
13 เมษาค่ะ
สงกรานต์
วันสงกรานต์ของไทยเรานะคะวันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่
สงกรานต์ เดี๋ยว พักผ่อนที่ชะอำ
ชะอำ
เดี๋ยวก็เป็นวันนี้รอบนี้เป็นคลิปเดินทางก่อน <coughs> ของอาหารเดี๋ยวค่อยว่าอีกที รอบนี้ขอเป็นเดินทางกับครอบครัวก่อนครับ1 วัน ก็เดี๋ยวไปตามดูกันที่ชะอำหัวหิน โอเคครับ ไป เดินทาง
อันนี้เราอยู่เส้น
ขึ้นมอเตอร์เวย์เอ้ยไม่ใช่มอเตอร์เวย์ถนนกาญจนาภิเษก
เออแต่ไป
พระราม 2
ถอดรองเท้าก็ได้ลูกมันอยู่ในรถ
ลืมเอาไมค์มา ลืมเอาไมโครโฟนมา
โอเคครับ ไป เจอกัน เดินทาง
เพชรบุรี
โอ้ยระนาด
ตอนนี้เราก็ถึงเขาย้อยแล้วนะค
เขาขับ
เพชรบุรีแล้วคร
ะ
ผ่านมาตั้งแต่ไอ้
ับ
อีกอึดใจ
นู่นพวกปปสแล้ว
โอเค
เดียว รถก็มีติดติดหน่อยค่ะ นี่ค่ะเขาย้อย
เอาย้ายเพชรบุรี
โอเค
ถึงแล้วนะครับ โอเค ถึงช่องแล้ว
ถึงแล้วค่ะ บ้านพักของเรา
นี่
นินจาพูลวิลล่า เดี๋ยวรับที่นอนเสริมกับพี่เขาก่อน
โอเคครับ เป็นไงครับพี่ เยี่ยมมาก เอา นี่เด็กๆ
มาถึงเด็กๆก็สนุกเลยค่ะ
นี่พี่เอนี่ครับพี่สาวนี่ โอ้โหนี่พลทหาร โอ้
อันนี้ก็มาถึงบ้านพักแล้วนะคะ บ้านพักอันนี้ชื่อนินจาวิลล่านะคะอนนท์ค่ะ คุณตี้นะคะกำลังดูลูกอยู่ค่ะ เพราะว่าสระนี้อ่ะจะลึกหน่อย น้องขาไม่ถึงนะคะ วันนี้มาแบบ ผ่อนคลายพาเด็กๆมาเที่ยวกันสักหน่อยนะคะ <laughs> จม
เอาเร็ว เอามาเลยเร็ว ฮู้ ฮู้เว้ยเอาขึ้น โอ้ยอย่างเท่ นู่น
มุมทำอาหาร อันนี้ป้าอ้วนอะไรยาวๆนะคะ ลุงอุ้ยกำลังย่างตาสากค่ะ มีโต๊ะสนุกพร้อม บ้านหลังนี้วิวดีบรรยากาศดีมากเลยค่ะ นินจาวิลล่าอยู่ที่ ชะอำนะคะ บ้านพักติดชะอำบรรยากาศดีค่ะ ภายในห้องก็ดี อันนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ค่ะ
อากาศลงเลย
นี่ อันนี้ก็ในห้องนอนของเรานะคะ แต่ตอนนี้ทุกคนอยู่ข้างนอกกันหมดค่ะ โอเคค่ะ
เดียว
นะคะบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ
หนึ่ง อึดใจเดียวนะไป
ว่ายน้ำอยู่คนเดียว เนี่ยค่ะ ข้างนอกเขาก็ ทานอาหารกัน
ที่ชะอำเพชรบุรีนะครับ
วันนี้มาเที่ยวสงกรานต์ค่ะ
วันนี้มาพูลวิลล่า1 วันนะครับพักผ่อนกับ
ญาติๆนะคะ
ญาติๆพี่ๆนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ
อันนี้บรรยากาศยามค่ำคืนค่ะ
วันนี้ คนเดียวก่อนเดี๋ยวอีกสักพักก็มีลงมา
เด็กๆเล่นกันไปตั้งแต่กลางวันแล้วค่ะ
เดี๋ยว พี่เขาก็ลงพี่อั้นพี่ใหญ่อดใจไหวนี่ก็ลง
นี่ค่ะ น้องคนนี้ก็เล่นทั้งวันเลยค่ะ
เอาครับก่อนอื่นชมหนึ่งสเต็ปผลงานเพลง อึดใจเดียวไปฝั่งนู้น
เอามาโชว์จริงๆ
หรือว่าเอานี่เลยเอาท่าปลาดาวด้วยปลาดูดาวอ่ะ หนึ่ง หนึ่งไป
<laughs> ลูกถามว่าสบายมากไหม นี่ค่ะ บรรยากาศของห้องนี้แบบ บ้านเขาก็สวยดีนะคะ โชคดีที่ได้บ้านใหม่อะค่ะ
เว้ยขอดูน้ำหน่อยสำลัก นี่
บ้านหลังนี้บ้านใหม่เรามาเปิดเป็นเจ้าแรกเลยนะคะ
เหมือนเดิมเจ้าแรก
ประเดิมเจ้าแรกเลยค่ะ ของทุกอย่างทุกชิ้นในนี้ เราเป็นคนประเดิมเจ้าแรกเลยค่ะ
บ้านเพิ่งสร้างเสร็จครับ ลง <coughs> วันนี้ บ้านนี้นะเรามาประเดิมให้พี่เขาเจ้าของบ้านนะครับเป็นเจ้าแรกของ
ใช่
บ้านหลังนี้นะครับก็ ทุกอย่างใหม่หมดบริการดีมากนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างดีหมดใหม่หมดนะครับ มาได้เลยเพชรบุรีนะครับก่อนถึงชะอำ มาได้เลยครับเข้ามาเลยนินจาวิลล่าพูลวิลล่านะครับมาได้เลยนี่ครับ แจ๋วเยี่ยมมาเลย แจ๋วหนึ่งสองสามเอ้ย
โอเคค่ะ